I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม วันนี้เราจะไปตามหาน้องหมากันนะครับ ที่ยอดแหลมหินปูนนะ พร้อมทั้งจะไปตามหาหีบสมบัติด้วยนะครับ จากไอ้นั่นน่ะ อีเวนต์ตามล่าอะไรนะ แสวงหาโชคลาภนะครับ พอดีว่าสะสมได้ครบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอามาเปิดเลย ไม่คิดว่ามันจะยังอยู่กับเราอยู่อีกนะครับ หลังจากที่อีเวนต์นั้นหายไปแล้วนะ แสดงว่าถ้าเราสะสมนะครับจิ๊กซอว์แผนที่ครบทั้ง 12 ชิ้นแล้วเนี่ย ถ้าเรารวมเป็นแผ่นเดียวกันแล้วเนี่ย มันก็จะยังอยู่กับเราจนกว่าเราจะไปขุดดินนะครับ ว่าแต่ผมต้องไปขุดที่ไหนนะ มันบอกว่าในจดหมายอ่ะมันบอกให้ผมมาที่หินนะครับ ที่กองหินแมปหินอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่แน่ใจว่ามันสามารถขุดได้ทั้ง3แมปเลยไหมในแมปหินหรือว่าให้ไปที่สันเขาหินปูนเท่านั้นนะครับ แต่ระหว่างนั้น ระหว่างที่เรากำลังค้นหาหลุมที่เราจะขุดเอาฝากระป๋องนะ เราก็มาตามหาน้องหมาไปด้วยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราไปที่ป่าหิมะมาแล้วไม่เจอนะทุกคนนะ จริงๆเดี๋ยวหลังจากทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปลุยป่าหิมะต่อไปทำ quest เนื้อเรื่องต่อนะครับ หมายถึงว่า quest ป่าหิมะนะ สะสมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้สู้กับบอสนะครับ จะเอากระเป๋าสะพายของน้องหมานะ จะได้เก็บของได้เยอะขึ้น เอาให้ของฟูจนล้นไปเลยนะ แค่นี้ก็ล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วอะแต่ก็ล้นไปอีกนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาขวานมาด้วย เดี๋ยวเราจะเก็บหินนะครับ แล้วก็เศษไม้ไปทำเป็นขวาน เพราะว่าตอนนี้บ้านเราขาดแคลนไม้เป็นอย่างมาก วันก่อนก็เอาไปทำเป็นฟืนนะ ฟืนแล้วก็เชื้อเพลิงครับ ต้มบลูเบอร์รี่ให้เป็นทิงเจอร์นะ แล้วไหนจะหลอมเหล็กอีกครับ หลอมเศษเหล็กให้เป็นเหล็กแท่งอีกนะ ใช้เยอะมากๆเลยทุกคน วันนี้เสียงผมอาจจะแหบแห้งนิดนึงนะครับ เพราะรู้สึกว่าน่าจะไม่สบายแล้วแน่นอนแล้วแบบนี้ <laughs> ยังไม่หายเลย เนี่ยเสียงมันจะแห้งนิดนึง ใช้เสียงเยอะไม่ได้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพร่ำเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะทุกคน เดี๋ยวจะทยอยตอบให้นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ตอบนะ เดี๋ยวตอบพรุ่งนี้ให้แล้วกันครับ พรุ่งนี้น่าจะมีเวลาว่างนิดนึง ที่ใช้ในการตอบคำถามหรือตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ พี่เกือบโดน อากาศเปลี่ยนนะช่วงนี้ ทั้งฝนตกทั้งแดดออกนะครับ แล้วไหนจะหนาวอีกนะ ร่างกายปรับตัวไม่ทันเลย เหมือนแต้มฤดูกาลจะขึ้น1เลเวลแล้วเนี่ย มีตัวเลข1ขึ้นตรงสัญลักษณ์แต้มฤดูกาลนะครับ ยังไม่เจอน้องหมาเลย เอาจริงๆนะในยอดแหลมหินปูนเนี่ยผมเจอน้องหมาแค่ ไม่ถึง5ครั้งมั้ง คือมันก็ drop ยากอะ ป่าหิมะเมื่อวานก็ไม่เจอ อ่ะ มาป่าแดงก็ไม่เจอครับ ถ้ามี AirDrop เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ AirDrop นะ เพราะปกติ AirDrop มันก็จะมีนะครับ แต่อย่างที่บอกนะทุกคนผมบอกมาตลอดว่าถ้า สมมติว่ามี quest การปล้น แล้วมี quest ให้เราตามหาน้องหมาบอกเลยว่าเตรียมตัวแบบ ตามหากันอย่างลากเลือดอะ คือมัน drop ยากมากๆอะแล้วพอมี quest นี้มัน drop ยากเพิ่มขึ้นไปอีก ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะได้ quest ตามหาน้องหมาเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเกลียดเหมือนยิ่งเจอทุกคนนะ ได้มาเลยครับรอบนี้ แต่ถ้ามันเป็น quest ที่ทำแล้วยากก็ขอให้ผลตอบรับนะครับ ขอให้ บ้านที่เราจะไปปล้นในครั้งต่อไปเนี่ย เป็นบ้านที่เป็นคลังแสงแล้วกันนะ drop อาวุธสัก 25 ช่องอะไรแบบนี้ครับ drop ปืนอ่ะ เอาปืนสกาสัก10กระบอกอะไรแบบนี้ <laughs> จะโอเคมากนะ ปืนพกก็ได้ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะขาดแคลนแล้ว ต้องไปขุดสำรองตามตู้ที่ผมหลบๆซ่อนๆไว้อยู่ครับ ต้องไปหลบ ไม่ใช่หลบ ต้องไปเอาจาก ตู้ เขาเรียกตู้อะไรนะ ตู้ ชั้นเก็บของที่อยู่ในห้องเหล็กของผมอะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเอาปืนแบบเต็มๆครับ ปืนเต็มๆ แล้วก็ชุดไอ้พวกกันรังสีแบบเต็มๆไปเก็บไว้ในนั้น สังเกตว่าผมไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้นะ ก็คือหมักไว้อยู่ในนั้นไว้ก่อนนะ แล้วก็ใช้ในกล่องข้างนอกที่ผมเก็บมาแทนเนี่ย เผื่อแบบมีเหตุสำคัญสำคัญอย่างอีเวนต์สำคัญสำคัญมาอะไรแบบนี้ครับ ที่เราต้องใช้ปืนเยอะๆ ที่เราต้องใช้ชุดหนาๆอะไรแบบนี้จะได้มีใช้ เขาเรียกว่าเป็นกล่องสำรองของผมนั่นเอง แล้วของบางอย่างผมก็ไม่ได้เอาออกมาจากกระเป๋าวิเศษนะ หรือกระเป๋าจดหมายของเราอะ เพราะว่ามันไม่ได้มีการนับเวลาถอยหลังครับ แสดงว่าเราสามารถเก็บได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะจบเกมนั่นแหละ ดังนั้นก็เก็บไว้ในนั้นก่อนก็ได้ครับ ถ้าเรา เอามันออกมาเราก็ไม่มีที่เก็บอยู่ดีนะฮะ เพราะอย่างเสื้อผ้ามันก็กินไปแล้ว อย่างละ1ช่อง รองเท้าก็1ช่อง เสื้อ1ช่อง กางเกง1ช่อง หมวกอีก1ช่องนะ โดนไป4แล้ว อาวุธก็1ช่องนะครับ แต่ของบางอย่างมันวางทับได้เยอะไง อย่าง เศษเหล็กได้50ชิ้นต่อ1ช่องอะไรประมาณนี้นะ และอาจจะเพิ่มได้สูงขึ้นด้วยนะครับ ล้นแล้วล้นอีก ล้นต่อ ล้นต่อไป นี่ถ้าเราได้กระเป๋าน้องหมาอีกบอกเลยว่าเราจะ เอาอาหารให้น้องหมาบ่อยๆนะ เราจะต้องพกน้องหมาไปทุกที่นะครับ ไปฟาร์มไม้ไปฟาร์มอะไรแบบนี้ เราจะได้มีไม้ใช้กันเยอะๆนะ ผมว่าผมเพิ่งฟาร์มไม้ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหม นี่หมดอีกแล้ว หรือผมควรจะ เอาไอ้พวกอะไรนะ หินน่ะเอาไปใช้งานบ้างดีกว่า มีเยอะมากอะ อาจจะต้องเอาไปอัปเกรดพื้น อัปเกรด กำแพงนะครับ ไม่แน่ใจว่าอิฐแท่งเนี่ย ไอหินปูนแท่งเนี่ยนะ เอาไป craft อะไรเพิ่มได้อีกนอกจากค้อนปอนนะฮะ แต่ส่วนใหญ่มันจะใช้ในการอัปเกรดบ้านไง นี่ถ้าไม่เจอน้องหมาก็คงต้องไป map ข้างๆก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่ หรือถ้ามีจุด airdrop เราก็ไปจุด airdrop เลยเพื่อที่จะ ไปตามหาน้องหมากันต่อ ก็ถ้าวันนี้ไม่เจอก็ปล่อยมันไปก่อนก็ได้นะ เราไปทำ quest สู้กับเจ้าบอสเบอร์ลิสดีกว่านะครับ ที่ map หิมะระหว่างนั้นเราก็จะได้ไปฟาร์มแร่เทอร์ไมต์ด้วยนะ แร่เทอร์ไมต์ด้วยแล้วก็ ครับเขาเรียกว่าอะไรไปเก็บชิ้นส่วนเสื้อผ้า ของซอมบี้มาใช้ด้วยนะครับ หรือจริงๆผมควรจะสละเสื้อผ้าบางอันทิ้งไปบ้าง มันจะได้มีพื้นที่ในการเก็บเศษผ้าได้เยอะขึ้น หรือจะไปห้วยป่าไปเอาดีวะ โอ้ย <laughs> คือมันมีอะไรให้เราได้ทำอีกเยอะเลยเกมนี้ มันเยอะจนทำอะไรไม่ถูกอะ <laughs> คือพอจะไปทำอันนั้น เอ้ย อันนี้ก็อยากไปทำนะ ศูนย์ขนส่งก็อยากไป ทีนี้การจะไปศูนย์ขนส่งเดี๋ยวผมต้องแบ่งปืน ต้องแยกปืนละ ปืนไหนจะเอาไว้ใช้ในการลงห้องทดลองท่าเรือ เพราะว่ามันต้องใช้ปืนเจาะเกราะ แล้วเราก็จะได้ไปเก็บ ตั๋วนะครับ ตั๋ว A หมดยากอะไรแบบเนี้ย ได้ปืนมาหนึ่งกระบอก โอเค สะสมไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม คือถ้าเราทำแต้มฤดูกาลเยอะมันก็จะมีโอกาสสุ่มแบบนี้บ่อยๆครับ เราก็จะได้ของทั้งเสื้อผ้าทั้งปืนนะทั้งอาวุธอะไรแบบนี้ครับ เผลอๆได้ skin เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ด้วยนะ ของดีที่คุณคู่ควรเราต้องทำครับ ระหว่างนั้นเดี๋ยวเราก็จะฟาร์มต้นไม้ไปด้วยนะ <laughs> มันขาดจริงๆนะ มันใช้เยอะมากๆ ไหนจะต้องเอามาทำเป็นเชื้อเพลิง ไหนจะเอาไปทำถิ่นฐานนี่ครับ ทำอาวุธอีกนะ บอกเลยว่าฟาร์มสนุกสนานมาก อนาคตนะผมอยากให้ เลื่อยไม้เข้ามาในเกมมากเลยอะ เลื่อยมืออะ เลื่อยที่มันเป็น automatic อะที่มันใช้เครื่องจักรอะ แบบตัดทีเดียวได้เลยอย่างเงี้ย ยอมเสียน้ำมันก็ได้ครับ ไม่เป็นไรน้ำมันเรามีเยอะละ เราอยากได้เลื่อยที่แบบฟันทีเดียวปุ๊บ จัดการได้เลย ตัดได้ในทีเดียวมันจะประหยัดเวลาไปเยอะมาก จริงๆ ไม่แน่ใจว่าทางเดฟผู้พัฒนาเกมเขาจะรับไปพิจารณาไหมนะครับ เพราะว่าล่าสุดส่งเนื้อหาอะไรไปก็ไม่เคยแก้ไขให้เลยสักอย่าง รายงานเรื่องอะไรไปนะ เรื่อง เมื่อกี้ที่ออกมาไม่ใช่อะไรนะทุกคน พอดีผมกดใช้แผนที่แล้ว แผนที่ที่ได้จากการ เก็บฝาครบ 12 ชิ้นนะครับ ไม่เห็นมีแมปอะไรเลย นั้นเดี๋ยวค่อยกลับมา เราไปแมปหยุดพักก่อนแล้วกัน ไปเอาปืนก่อนนะฮะ เอ๊ะว่าแต่เรามีปืนหรือยังวะ เพราะว่าไปแมปพวกนี้เราต้องพกปืนไปอย่างน้อยหนึ่งกระบอกไง นั่นไง <laughs> อย่างนี้ต้องพกปืนอยู่แล้วครับ เพราะไม่งั้นตายแน่ๆ มันเอาปืน AK มาเลยนะ แล้วเลือดจะลดไวมากดังนั้นเนี่ยให้ฮิวเลือดให้ทันนะครับ พยายามกดปุ่มให้ทัน แล้วบอกตัวเองด้วยเนี่ย บอกผมเนี่ย บอกตัวเองเนี่ย ฮิวเลือดให้ทันนะเว้ย ตายคือตายเลยนะตรงเนี้ย มันมีเวลา นี่ไงมันยิงกันแล้วครับ โอเคเหลือ2ตัว เห็นไหมหันไปปุ๊บมันก็ยิงเราเลย ตัวหนึ่งใช้ลูกซองอีกตัวหนึ่งใช้ AK ครับ ยิงใกล้ๆนี่เรียบร้อย อีก2ตัวเราไม่ต้องจัดการเลยให้มันจัดการกันเองก่อน <laughs> ถ้าไม่งั้นเราทะเลอะทะล่าเดินเข้าไปนี่โดนไป3ปืนนะ โดนปืนไป3ลูกเนี่ย โดนกระสุนไป3 จากปืน3กระบอกอะเอาง่ายๆ มีปืนให้เราไหม ทำไมกระเป๋าโล่งงี้ สเปรย์แดงไม่เอาครับ รู้สึกว่าสเปรย์สีเขียวจะเอาไว้ใช้ในการ คราฟอะไรได้สักอย่างที่บ้านเราอะ พวกอะไรที่ตกแต่งต้นไม้อะ แต่สีแดงไม่น่าจะได้ใช้แล้ว นอกจากจะเอาไปย่อยแทนหรือเอาไปตกแต่งสีนะครับ ตกแต่งสีไอ้ ลิ้นชักอะ ตอนนี้ไอ้พวกสเปรย์ก็มีประโยชน์แค่นี้แล้วล่ะ จะเอาไปย่อยก็ไม่รู้จะได้แผ่นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับ มีปืนไหมอยากได้ปืน เอาขวานก็ได้ เอาขวานไปตัดต้นไม้ ตอนนี้รู้สึกว่าขวานมีค่ามาก จะขวานเล็กขวานใหญ่เอาหมด ช่วงนี้ครับ อันนี้มี กล่องนี้เราเปิดหรือยัง ยังเหลือที่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมในมอเตอร์ไซค์น่าจะมีน้ำมันนะครับ แร่ เดี๋ยวนี้แร่ขุดง่ายแล้วอะ ซึ่งมันควรจะขุดง่ายตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ ตอนนี้มีไม้อยู่ทั้งหมด80กว่า อุ๊ย ทำไมมันทางตึงๆอีกแล้วใครตึงใหม่ละเดี๋ยวกันนะ ขอดูตรงนี้หน่อยสิ อ๋อได้อุ๊ยแต่งแบบจัดเต็มมาก ได้ปืนพกนะครับ แต่ปกติมันจะได้ปืน AK ปืน F16 ไง เอาแบบนี้ก็ได้ เฮ้ยน้ำมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราเอาแกลลอน ในรถมอเตอร์ไซค์เรามาใช้ดีกว่า เทน้ำมันใส่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เอาแกลลอนน้ำมันมาใส่น้ำมันตรงนี้ครับ น่าจะใช้ปริมาณแกลลอนสองปริมาณก็เลยนะ ใช้แกลลอน2แกลลอนในการเอาน้ำมันจากตรงนี้ได้นะ ลักน้ำมันมาใช้งาน โอเค กะไว้เกือบถูก ใช้ แกลลอน2แกลลอนนะครับ แกลลอนเปล่า2แกลลอน แล้วก็ใช้ ขวดพลาสติกได้1อัน โอเค มันเหลือพื้นที่ในการเก็บของนะเนี่ย 3ช่อง เราเอาไม้กลับบ้านดีกว่า ตอนนี้ไม้สำคัญจริงๆนะครับ แล้วไหนจะไม้โอ๊กอีกนะ ที่เอาไว้ใช้ในการทำคบเพลิง ทุกคน มีตอนนี้ครับ ถ้านับตั้งแต่ไอเขาอัปเดตแพทขึ้นมาเนี่ย ได้สู้กับบอสไปกันกี่ครั้งแล้วอะ ผมจะได้ตีอันนี้ถูก นับจำนวนวันจำนวนเวลาถูกว่ามันผ่านไปแล้วเท่าไหร่ เพราะว่าผมอะเล่นช้ากว่าหลายๆคนในที่นี้นะ ใช่ เมื่อก่อนมันจะมีเวลาตอนนี้เราไม่ค่อยมีเวลาไง จะมีเวลาแค่ช่วง ไม่เท่าไหร่เองอะแล้วก็ต้องมาทำคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้นับวันเวลาเลยอะ ผมว่าหลายๆคนในตอนนี้น่าจะสู้กับบอส ครั้งที่2ไปแล้วหรือเปล่า หรือกำลังใกล้จะได้สู้กับบอสแล้วหรือเปล่า เพราะว่าของผมตอนนี้มันทำไปแค่7แต่เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะ ไปต่ออีก3นะครับ ก็น่าจะพอสู้ได้ โอเค นั่นเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่าป่ะ เมื่อกี้กลับบ้านมาแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝาก่อนนะครับ กล่องที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อ่ะ ตอนนี้รู้แล้ว เราต้องไปตามลูกศรนะครับ กดใช้กระดาษแล้วก็ไปตามลูกศรมันจะมีลูกศรชี้โอเค ก็คือมาที่สันเขาหินปูนนั่นแหละ แต่ถ้ามันบอกว่าให้ไปหาที่ป่าก็คือไปที่ พุ่มต้นสน นั่นเอง นะ คือไปแมปใกล้ๆบ้านเรา เพื่อที่จะไปขุดแค่นั้นเอง โอเค เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปขุดอะไรแบบนี้เท่าไหร่ไง ไม่ค่อยได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ สะสมไอ ชิ้นส่วน จนเต็มอะ จนครบ12ชิ้นนะพอได้ครบมาก็ ใช้ยังไงนะลืม เอานี่ไงเจอหลุมแล้ว เห็นไหมพอเราเจอหลุมปุ๊บ กระดาษก็จะทิ้งไปครับหายไป ได้ฝามาเพิ่มอีก500อัน เดี๋ยวต้องเอาไป สะสมไว้ที่ ตู้นะครับ ตู้ปั่นสล็อต น่าจะ8,000กว่าฝาแล้วนะ ก็คงต้องตามหากันต่อไปครับ อย่างที่บอกว่าเราน่าจะใช้แต้มประมาณ เราน่าจะใช้ฝาประมาณ 20,000 ฝา 1,500 ถึง 20,000 ฝากำลังพอดีที่เราจะได้ตู้สล็อตนะครับ ถามว่าตู้สล็อตเราเอาไปทำอะไร ตู้สล็อตก็คือเอาไป ปั่นทุกวันนะมันจะได้ อย่างน้อยๆก็ได้ฝากระป๋องประมาณ 5-10 ฝาหรือเปล่า หรืออาจจะได้มากกว่าด้วยนะ ส่วนใครที่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ได้ ตู้สล็อตที่พังไปแล้วอะ พอรางวัลครั้งต่อไปน่าจะเป็นกำแพงบ้านแล้วใช่ปะ กำแพงบ้านเลเวล5ก็คือกำแพงอิฐใช่ไหมครับ อยากทำเหมือนกันแต่ว่า เหมือนมันจะใช้อิฐ ที่ได้จาก ดินเลนมั้ง ถ่านหินดินเลนอะไรสักอย่างอะ โอ้โห บอกเลยว่าใช้เวลาในการตามหานานมาก เพราะว่ามันต้องไปขุดดินที่ กล้วยป่า ใช่ไหมกล้วยป่าไม่มีสิต้องบอกว่าป่าหนองน้ำมั้ง ป่าหนองน้ำหรือห้วยป่านี่แหละสักที่ <laughs> มันมีดินเลนให้ขุดอยู่นะ นี่ผมว่าผมจะคราฟส้วมนอกบ้านอยู่เนี่ยยังไม่ได้คราฟเลยเดี๋ยวว่างๆต้องไปคราฟแล้ว เมื่อกี้ผมไปคราฟไปนี่มานะทุกคนไอ้ ที่ปั๊มน้ำอะ ที่ปั๊มน้ำ จริงๆผมคราฟได้นานแล้วนะไม่คิดว่ายังไม่ได้คราฟ <laughs> ที่ปั๊มน้ำที่แบบว่าไม่ต้องไปกรองน้ำเอาอะ คือสามารถเอาขวดน้ำไปกรอกได้เลยครับ ที่ปั๊มน้ำแบบนั้นนะตั้งไว้ที่หน้าบ้านยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้จัดแต่งอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวอนาคตว่าจะจัดใหม่เอาให้แบบ มันดูดีกว่านี้เลยตอนนี้มันดูไม่ดีเลยมันดูรกๆยังไงก็ไม่รู้ ตามสไตล์ผมอะนะ ตามสไตล์การแบบ ต้นเกมมาแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่แบบนั้นนะ คือแต่งไปเรื่อยๆครับ อัพไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบย้ายไปโน่นย้ายไปนี่เลย มันก็เลยดูรกๆ เห็นหลายๆบ้านเขาโอเค โอ้ออกแบบมาแบบอย่างสวยหรูนะ โชว์กันในกลุ่มแบบ อันนี้คือสถาปนิกมาเองหรือเปล่า แต่งกันแบบสวยหรูมาก เราไม่กล้าเอาไปโชว์กับคนอื่นเขาเลยครับ โอเค รอบนี้เราได้ฝากระป๋องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ ไปตามหา น้องหมากันนะครับ แต่เขาเหลืองไม่มีนะ แต่ว่าจะไปเก็บของสักหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วโผล่มาตรงที่หมาป่ากำลังแทะมนุษย์ อ่ะ มาสู้ก็สู้ครับ เผื่อมีของดีๆแบบพวกหน้าไม้ที่ยังไม่ใช้งานอะไรแบบเนี้ยนะ เอ้ามาจริงว่ะ แต่เป็นหน้าไม้ที่ใช้งานไป พักใหญ่แล้วนะครับ ทำไมถึงอยากได้ จะได้เอาไปยิงซอมบี้ที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยว เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมก็คงต้องไปต่อ ที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับ เพื่อที่จะไปเอาน้องหมากลับบ้าน คือฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวมัน drop น้องหมาอย่างน้อย1ตัวอยู่แล้วไง อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเราขาด3ตัวเราก็ไปที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยว 3 วันจบได้ครบนะ ไม่ต้องไปวิ่งตามหาตามป่าด้วย เฮ้ยแต่หลายคนบอกเจออยู่นะ เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับ ถ้าเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวอัดคลิปให้ดู แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม เตรียมตัวเตรียมใจรออีเวนต์คริสต์มาสอยู่นะ เขาน่าจะอัปเดตใกล้ๆกับเกมกิมโซนะครับ กิมโซตอนนี้ก็คือไม่ได้เล่นเลยทุกคน ไม่มีเวลาเล่นเลย คือตอนนี้ใครที่แบบรอผมลงเกมกิมโซก็คือแบบว่า ไปดูช่องอื่นแล้วนะ <laughs> ไม่รอแล้วนะประมาณนั้น คือไม่ได้เล่นเลยจริงๆ แต่ว่ายังไม่ได้ลบเกมนะครับ แต่ว่าแค่ยังไม่ได้เล่นเลย ROV ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าเลยครับ โห ตอนนี้เพิ่งเห็นเวลา 20 กว่านาทีแล้ว งั้นเดี๋ยวไปอีกสักแมปหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวถ้า มีจุด AirDrop เราจะไปที่จุด AirDrop นะครับ ถ้าไม่มีจุด AirDrop เดี๋ยวเราจะไปที่ป่าแดงแล้วกัน เพราะอะไรที่เลือก2ที่นี้เพราะว่าเราจะไปตามหาเจ้าน้องหมานะครับ ถ้าไม่เจอจริงๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าค่อยมาตามหาทีหลังก็ได้ หรือไม่ก็เดี๋ยวแอบไปฟาร์มลำห้วยก่อนละกันเพราะว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับฟาร์มลำห้วยไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวอัดในส่วนที่ เราไม่ค่อยได้ทำแล้วกันอย่าง map หิมะ quest อะไรแบบนี้เราก็บันทึกเกมไว้แล้วก็เดี๋ยวเอามาตัดต่อเป็นคลิปละกันส่วนฟาร์มลำห้วยนี่ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะอัดดีไม่ดีเดี๋ยวดูจำนวนความจุในเครื่องก่อนว่ามีพื้นที่เหลือเท่าไหร่นะครับ ต้นคลิปบอกว่าเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะสรุปก็คือพูดเท่าเดิมนะ อาจจะเจ็บคอไปบ้างนิดนึงเดี๋ยวว่าจะพักแล้ว พักนี่ก็คือแบบไม่ได้ใช้เสียงนะแต่ว่ายังเล่นเกมอยู่ เพราะเดี๋ยวต้องไปทำ quest ไอ้ป่าหิมะหน่อยอะ มันมาวันละ3 quest ไงก็ต้องทำหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียเวลาเนาะ ก็อยากสู้กับเจ้าบอสเหมือนกันครับ จะได้เก็บแต้มจีโนมไปด้วย อย่างน้อยๆถ้าได้กระเป๋าเราก็จะได้เอากระเป๋ามารีวิวสำหรับคนที่แบบ ยังไม่ได้เล่นเลยอะไรแบบนี้ครับ ส่วนน้องหมาเพื่อนแท้นะครับถ้าใครอยากได้พอดีผมจำได้ว่าผมไปอ่านมาแล้วมีน้องคนนึงถามว่าทำไมผมผสม พันธุ์น้องหมาเลเวล3กับเลเวล3เข้าด้วยกันสุดท้ายหมาผมยังเป็นเลเวล3อยู่เลยยังไม่เป็นเลเวล4นะครับ คือการจะ พัฒนาน้องหมาเนี่ยให้มันเป็นเลเวล4เนี่ย ส่วนหนึ่งต้องใช้ดวงด้วยนะ หรือไม่ก็ต้องเลี้ยงอาหารชั้นดีนะครับ อาหารชั้นดีในที่นี้คืออะไรก็คือเป็นพวกอาหารที่มันเป็นเขาเรียกว่าถุงอาหารหมา สีเหลืองๆอะนะ หรือไม่ก็ไก่เนื้อไก่ ถ้าเป็นเนื้อหมูธรรมดาเนี่ย จะบอกเนื้อหมูเนื้อหมาป่านะครับเนื้อกวางธรรมดามันก็วิวัฒน์ได้ประมาณนั้นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงด้วยครับมัน บางทีมันก็ขึ้นไปเลเวล4บางทีมันก็อยู่แค่เลเวล3นะครับ แต่เอาจริงนะการเลี้ยงหมาขึ้นไปเลเวล4ง่ายกว่าการที่เราจะได้เพื่อนแท้นะ แบบพอน้องวิวัฒน์เขาเรียกอะไรน้องโตปั๊บแล้วลุ้น skill ว่าจะได้ skill น้องหมาเพื่อนแท้ไหมสรุปก็คือได้ skill เดิมต้องมานั่งเลี้ยงหมาใหม่นะครับ แล้วก็ต้องมาหาเพศหมาเพื่อที่จะให้มันเปรียบเขาเรียกว่าอะไรผสมพันธุ์กันได้อะ เราเอาน้องหมาเพศผู้กับเพศผู้ไปผสมพันธุ์กันไม่ได้นะทุกคนนะมันไม่ได้น้องหมาออกมาเลยครับ ก็อย่างที่บอกอะ อาหารน้องหมาได้จากไหนอาหารถุงใช่ไหม ผมได้จากไหนวะ ที่แน่ๆที่ผมเคยเจออะที่ผมเคยได้ผมได้จากการแลกของกับพานโรงหนึ่งแล้วก็แลกของกับนักตกปลา เออเฮ้ยแต่ว่ามันมีที่อื่นอีกนะที่ได้อะหมู่บ้านฮิสเตลิสได้ปะ เอ้ยไม่ใช่ฮิสเตลิสหมู่บ้านไอ้นั่นน่ะ เซฟออฟอัดอะ หมู่บ้านอะไรนะ ชุมชน แบบทดสอบชุมชนน่ะรางวัลน่ะน่าจะมีปะ ไม่ได้ไปเลยเพราะว่าได้ของครบแล้วไงตรงนั้นนะ โอเคทุกคนมันอยู่ที่ map AirDrop นะครับก่อนจบคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรื่องน้องหมาเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวผมไปหาให้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพูดไปถ้ามันผิดเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไงเพราะว่า อย่างน้อยๆก็ยังมีคนดูคลิปผมประมาณ 100-200 คนใช่ไหมถ้าบอกผิดนี่คือทั้ง200คนนี่คือเข้าใจผิดเลยนะดังนั้นเดี๋ยวผมไปหามาก่อนดีกว่า เพื่อความแน่ใจนะครับ เจอไหมเนี่ยน้องหมาเนี่ยปกติน้องหมาถ้าเราเจอจะเจอจุดเขียวๆในแมปนะครับ ไม่เจอจริงด้วย เป็นอะไรเนี่ย2วัน2วันนี้คือตามหาน้องหมาไม่เจอเลยครับ ไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าก็ คือ คลิปหน้าก็คือเป็นคลิปของวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลุยที่ โซนหิมะอีกเช่นเคยก็น่าจะได้ดูโซนหิมะนะครับ quest 3 quest เช่นเคย มาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะเจอน้องหมาอีกรอบไหม <laughs> อยากเจอน้องหมา เพราะว่า quest มันบอกให้ผมตามหาน้องหมา3ตัวไงแต่ตอนนี้ยังไม่เจอสักตัวเลย โอเค ไม่เจอจริงๆด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราฟาร์มของฟาร์มไม้ อีกสักนิดแล้วกันนะครับถ้าไม้เต็มก็เต็มตัวกลับบ้านได้เลยนะ เช่นเคยนะครับใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ก่อนนะเพราะว่าบางทีอ่ะถึงผมจะ มาตอบช้าแต่ก็อาจจะมีพี่ๆน้องๆของเรานะครับมาช่วยกันตอบก็ได้นะ เผื่อแบบมีใครสงสัยนะครับสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็ใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนกันแล้วกันนะ ใครจะช่วยแชร์ด้วยก็ดีนะครับเพิ่มการมองเห็นของช่องผมด้วย ค่อยๆพัฒนาก้าวกันไปครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 5,700 ซับนิดๆนะครับ อีกนิดเดียวก็จะไปถึง 6,000 แล้วนะครึ่งหมื่นแล้วทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าไอ เขาเรียกอะไรนะ โล่อะมันได้ตอนช่วงไหนก็ไม่รู้นะ 100,000 หรอ โอ้ถ้า 100,000 นี่คืออีกนานเลย <laughs> อยากได้โล่ครับ แต่น่าจะนานมากๆอะเอาเป็นว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าตราบใดที่เรายังทำช่อง YouTube อยู่ หรือทำคลิป YouTube อยู่อะมันก็มีโอกาสไปถึงตอนนั้นได้ แต่ก็คงใช้ระยะเวลาอีกพักใหญ่ๆนะครับ อย่าเพิ่งไปหวังอะไรตรงนั้นมาก บอกตัวเองไว้ก่อน หมายถึงผมเนี่ยนะ <laughs> บอกตัวเองไว้ก่อน ค่อยๆพัฒนากันไปครับ โอเค ก็เดี๋ยวจัดการ จะอ้วนนี้เสร็จผมก็ขอจบคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ กับเกม Last Day on the Survival นะครับ ขอไปพักเสียงก่อนทุกคน เดี๋ยวจะไปลงไปกินยาอมนะ <laughs> คันคอจริงๆเลย อากาศเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยแข็งแรง โอเคทุกคนนั้นเดี๋ยวขอไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
โกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ใครที่เชื่อไป ก็อาจจะต้องคิดใหม่นะ โกหกไม่เนียนไปเรียนอีกรอบซะถ้าจะโกหกต้องทำให้มันเนียนหน่อย